ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกคนนะครับ คืนนี้ประมาณสัก 2-3 ทุ่มนะครับ เจอกันไลฟ์สดลูบแป้งนะครับผมนะ วันนี้วันที่ 14 นะครับ วันนี้วันที่ 14 นะ พฤศจิกายนนี้ พ.ศ. 2568 นี้นะครับ เมื่อวานนะครับ มี FC โทรมาหาผมนะครับ แม่พึ่งนะครับ ได้ส่งข้อความมาหาผม บอกว่า หนุ่มอาร์ม คุณแม่เขาบอกว่ายังไง เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ แป๊บนึงนะ แม่พึ่งนะครับ แม่พึ่ง เขาส่งมาบอกผมว่า คนที่สั่ง พึ่งสั่งทำหุ่นวันนี้ไปส่งที่ตำบลเดียวกันกับหนุ่มอาร์ม เขาบอกอย่างนี้ เขาเลยแวะไปไหว้แม่ เปลี่ยนชุดทำความสะอาดให้ อ๋อ โอเคครับผม คนที่สั่งทำหุ่นเขาบอกงี้ เขาไปส่งที่ตำบลเดียวกับหนุ่มอาร์ม เขาบอกงี้ เขาก็เลยแวะมาเปลี่ยนชุดทำความสะอาดให้ อันนี้ฝีมือคนที่เขา เพิ่นมาส่งหุ่นแม่เด้อนะครับ เพิ่นมาเปลี่ยนชุดให้ มาทำความสะอาดให้นะครับท่านผู้ชมนี่ เห็นไหม เพิ่นมาเปลี่ยนชุดให้นะครับ มาเปลี่ยนชุดให้อย่างสวยงามเลยทุกคนเอ้ย นะครับ อย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาเจอกัน วันนี้ คืนนี้ผมจะมาไหว้ผลไม้มาลูบแป้งอย่างเดียวเป็นโค้งสุดท้ายให้นะครับผมนะ นี่ครับท่านผู้ชม สวยไหมทุกคน แม่สวยไหมนะครับ ชุดสีเขียวอย่างดีเลยนะครับผม เนาะ ไป ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ ยังแม่ปนกับพ่อน้อยเพิ่นก็อยู่หั่น พอเพิ่นจะเกี่ยวข้าวเนาะ เพิ่นก็ได้สูบน้ำนะครับ นี่สูบน้ำ เห็นไหม สูบน้ำไปใส่นา สูบน้ำนะครับผมเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะ ก็มาบอกกล่าวทุกคนให้ฟังนะครับ มาบอกกล่าวทุกคนให้ฟังเลยว่า เพิ่นที่มาส่งหุ่นแม่เนี่ย เพิ่นที่ว่าสั่งทำหุ่นแม่ เพิ่นมาเปลี่ยนชุดให้แม่เรียบร้อยแล้วครับ อย่างสวยเลยนะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันครับผม กับแม่ตะเคียนวรรณมณีโค้งสุดท้ายครับผม สวัสดีครับ